เป็นการโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love นะคะ
เฮ้ยโทรม
เธอฉันบอกเขาเขาบอกว่าฉันม้วนสวยไป
อ่า
เฝ้าเราอะไม่เฝ้า
เห็นหลับตลอดเลย
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว
เสียงอะไรเกล เสียงอะไรเกล
รอจนแก่ผมงอกหมดแล้วเนี่ย พี่ชายของคุณซันนี่อ่ะ กำลังทำหน้าสงสัย
นั่นนี่ฉันสงสัยเหรอ วันนี้นะคะหวานจะมาตามติดชีวิตคุณชมพู่อารยาหนึ่งวันนะคะ กับการที่วันนี้นะคะเขาจะไปสัมภาษณ์หลาย ๆ ที่เลย เพราะวันนี้จะเป็นการโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะวันนี้จะไปที่ไหนกันบ้างแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมีการพูดคุยกับพี่ชมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ที่มาที่ไปทำไมถึงยอมรับหนังเรื่องนี้หรืออะไรเงี้ยเนี่ยตามไปดูกันเลยค่ะในรายการ
สับปากหวานเจี๊ยบค่ะ
ขอจับมือเกลหน่อยได้ไหมคะ เกลอุ๋งอุ๋งหน่อย จับมือหน่อยได้ไหมเกล ตอนนี้นะคะหวานก็อยู่กับพี่ยิมนะคะ พี่ยิมจะเป็นช่างแต่งหน้าของพี่ชมในหนังเรื่อง
Long
Live Love นะฮะ เป็นยังไงบ้างตอนที่ทางทีมงานเขาให้ brief ให้แต่งหน้าพี่ชมอะไรเงี้ย
ในใจนะ แต่งเหมือนไม่แต่งก็คือสวยของเขาที่แบบ แต่แต่ก็แต่ก็ไม่ได้ดูให้เป็น makeup อะไรเงี้ยอ่ะก็เป็นประมาณนี้เราก็เลยทำเราไม่เคยคิดเลยว่า makeup อ่ะจะต้องขนาดไหนถึงขั้นขนาดที่พี่ชมแบบจะไม่สวยอะจนสุดท้ายวัน fitting เรารู้สึกว่า เฮ้ย makeup พี่ชมคือ โทรมในเมื่อ fitting ไปแล้วว่าแล้วผู้กำกับชอบมากอ่ะ เราก็ต้องทำวะอะไรเงี้ย
และยิมจำได้ไหมว่าวันที่แต่งหน้าพี่ชมครั้งแรกในลุคนั้นนะลุคของเมตตาเสร็จปุ๊บ แล้วพี่ชมดูกระจกแล้วพี่ชมทำหน้าทำตาไง
อุ๊ยโทรมอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออช็อตแรกไปถ่ายอ่ะ เขาก็บอกว่า เพิ่มอีกนิดนึง
เพิ่มอะไร
เราก็เลยเพิ่มความโทรมเราก็เลยแบบ
เพิ่มความทรงเข้าไปอีก
เออเพิ่มไปอีกเราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วพี่ชมจะสวยไหมอะเราก็เลยแบบเอาวะ ไม่สวยก็ไม่สวย พอไปดูใน teaser ใช่ไหมก็ยังสวยอยู่ดี แต่ก็คือเออก็ก็เต็ม
ก็เต็มที่เนาะ
เราก็เต็มที่กับเขา
เออเข้าใจเข้าใจ
เราก็เต็มที่เลยอะ
ชอบซีนไหน
จริง ๆ ก็ก็พูดถึงทุกซีนดีกว่า คือซีนที่ระนอง มันได้ feel ทุกอย่างเลยอ่ะมันมันเป็นซีนที่เครียดนะ แต่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรา มันมันก็ฉุดอารมณ์เราอยู่นะ เพราะมีความเศร้าอ่ะนิดนึงแต่เราก็ไม่รู้ว่า ทุกคนจะเศร้าเหมือนยิมหรือเปล่า
มีเสียงกระซิบ
โอเคค่ะส่วนอาจารย์เอกนะคะ เป็นผู้ที่ถูกรับมอบหมายให้ทำผมพี่ชมคิดว่าจะทำทรงไหนตอนแรกเลยในใจ
ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นทรงปกติแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอวันที่เขาส่ง brief มาต้องทำทรงนี้คือยังไง
เยอะคือเธอคือเยินแต่ว่าของจริงเธอฉันบอกเขาเขาบอกว่าฉันม้วนสวยไปเอ๊ะทำไงวะก็ฉันฉันก็ต้องม้วนสเปซสปาไปเลยทีเนี้ยคือคือกลายเป็นยากกว่าม้วนสวยอีกอะ
พอต้องให้มันเยินที่สุด
เออแล้วฉันก็ชินกับการม้วนสวยเธอเข้าใจปะ
อ่า แล้วออกมาแล้วตอนนี้พี่ชมดูทั้งเมคอัพและผมอะอาจารย์เอกจับสังเกตนางได้มา
นางก็ไม่ดูกระจกนะ
มันไม่กล้าดูเลยเหรอ
เออนางเข้าลงค่อยเจอกัน
ถามซีนที่อาจารย์เอกอยู่ในกองแล้วอาจารย์เอกชอบซีนไหนมากที่สุด
ฉันชอบที่ลานอง
แบบบรรยากงบรรยากาศอะไรเงี้ยแล้วมันดูเครียดไปหมดมันดูแบบมีปงมีปืนอะไรเงี้ยชอบ
สำหรับกุมารทั้งสองตัวที่อยู่ในกองนะคะ น้องใหม่กับน้องมอสนะคะ อยู่กับพี่ชมมาสักพักหนึ่งอ่ะเวลาที่เห็นเขาแบบเป็นเมตตาด้วยลุคนั้นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เครียดอยู่ว่าแบบเราเราจะแบบดูแลแม่ดีไหมอะไรเงี้ยแล้วแต่จริงๆก็คือด้วยความ professional ของแม่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกประทับใจแล้วก็แม่เก่งเป็นเรื่องที่สนุกดี
แล้วตอนเห็นพี่ชมสภาพเป็นเมตตาเป็นยังไงบ้าง
อีก
คนละขั้วไปเลย
คนละขั้วเหมือนใช่คนละขั้วคนละขั้วไปเลยอะไรเงี้ย ก็ตามที่ผู้กำกับเขาอยากได้จริงๆ
อ่ะน้องใหม่ล่ะคะ
เหมือนกันค่ะ
พูดก่อนเร็ว
ก็ไม่เห็นพี่ชมในแบบเวอร์ชันนี้เลยอะไรเงี้ยก็ก็โทรมดี
ดูดูไม่
ก็โทรมแบบ
ดูปะเนี่ยดูแม่ปะเนี่ย
ไม่เฝ้าเราอะไม่เฝ้า
เห็นหลับตลอดเลย
ซีนประทับใจของทั้งสองคนล่ะคะเป็นซีนไหน
ของหนูที่ระนองเหมือนอาจารย์เอกเหมือนพี่ยิมเลยค่ะ
ของใหม่ล่ะใหม่ชอบซีนไหน
คือซีนที่อยู่ในห้องนอนที่แบบเปิดจดหมายอ่านแล้วแบบร้องไห้กันหมดเลยอะทีมงงทีมงานก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ วันนี้นะคะเราจะมาตามย่านหนึ่งวันนะคะในการโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง
Long Live Love
แนะนำตัวก่อนว่าในเรื่องเล่นเป็นอะไรยังไงใดๆบ้าง
เป็นเมียคุณซันนี่
อืมชื่อว่า
เมตตา
คุณซันนี่ชื่ออะไรนะ
สติ
สติลูกชื่อนโมมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างย่าเล่าฟังคร่าวๆนิดนึง
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวจบความสัมพันธ์ก็คือ long ก็คือยาวใช่ไหม live love ก็คือการใช้ชีวิตคู่อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะผ่านแบบว่า กราฟของความแบบที่เขาพูดในตอนโปรโมทไงว่าเคยรักกันจนเกลียดกันไหม
เขาติดต่อมาเราเรามาในปีพศอะไรนะฮะจำได้ไหมฮะ
เออ
ตอนนั้นท้องเกลอยู่
ท้องเกลอยู่
อืมเขาติดต่อมาประมาณหกสี่คุณชมพู่ก็บอกว่าให้รอคุณชมพู่ได้ไหมล่ะถ้าสมมติรอคุณชมพู่สนใจจะเล่น
ไม่หรอกเขาก็คงมีอะไรให้ทำด้วยแหละอยากอยากรู้สึกผิดมากขนาดนั้น
อยากรู้ว่าจุดไหนของเรื่องนี้ที่ทำให้ย่าตัดสินใจรับคะ
ก็รู้สึกว่าบทมันไม่มันไม่ฝืน
ไม่ไกลตัว
ไม่ไกลเออใกล้ก็ใกล้ไกลก็ไกล มันนานๆทีที่แบบมันจะมีบทที่มันเหมาะกับนักแสดงที่แบบวัยอย่างเรา มันเล่าเรื่องครอบครัวเลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราแบบว่าเราเราแตะตรงนี้ได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นเป็นเป็นความท้าทายก็คือว่า
ยิมเอก
ภาพคนเขาจะมองเราเป็นอีกอย่างหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในเรื่องเนี้ยก็คือมันเป็นคนธรรมดามากๆ ก็คือเป็นเป็นเป็นเมียเป็นแม่คนหนึ่งที่แบบว่าที่มันพังอ่ะ
ยิมกับอาจารย์เอกเขาก็เมาว่าตอนที่ไป fitting อ่ะเหมือนแบบต้องทำย่าเยินมากเขาก็เครียดกันมากแล้วตอนที่
เครียดเหรอ
ทำเสร็จออกมา
เธอเครียดเหรอ
เครียดเขาก็เครียด
เครียด
ก็พี่ชมสวยมาก่อนไง
ไม่แล้วก็กลัวว่าพอต้องทำให้ไม่สวย แล้วก็กลัวจะโดนด่าว่าแกทำฉันไม่สวย
ใช่ ใช่
ตอนที่ตัวเองส่องกระจกในวันแรกที่เห็นสภาพตัวเองเป็นอย่างนั้นเอาทำช็อกมา
อ่า ไม่ช็อก
เอาจริงเหรอเธอเธอรู้เลยเหรอมันต้องเป็นเบอร์นี้
ซึ่งเอาจริงๆชีวิตจริงเราวันในแต่ละวันมันก็มีวันแบบนั้นเวลาที่น้อง Hwanjeab อยู่บ้านนอนอืดอืด
อยู่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมี
น้อง Hwanjeab ก็มีคิวเพราะสักมาแล้วอะไรเนอร์ไข่ปลาที่ทำมาแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เมาพระเอกของเรื่องหน่อยคุณซันนี่ก็คือ ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ค่ะเคยเจอในสามแซ่บทีหนึ่งสัมภาษณ์อะไรเงี้ยก็ดีนะ
เป็นไงบ้าง ไม่พูดกันเธอเคยเล่าให้ฉันฟังว่าไม่พูดกันไม่เป็นไรนะแต่คนอยู่ไปเลยเดี๋ยวจะคุยเดี๋ยวเราคุยเอง
เราอ่ะก็คือชินอยู่แล้วที่แบบว่ายิ่งยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นแบบน้องเด็กๆมาอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยกล้าพูดกับเราแล้วเราก็เป็นคนไม่ชวนคุยคนเขามองเขามาอะไรเงี้ยเขาจะเขาก็อาจจะมีความเกรงไหมความอะไรไหมก็เลยบอกกันตั้งแต่วันเวิร์กช็อปว่าไม่เป็นไรไม่ต้องชวนคุยกันหรือว่าเราเห็นเรานิ่งๆไปแล้วเราไม่มีอะไรนะแล้วเธอก็ไม่ต้องพยายามคุยกับเราเพราะเราก็เห็นว่าน้องเขาก็เป็นคนเงียบๆเหมือนกันเลยคือให้เข้าใจกันว่าเป็น
อืม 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 เป็นแบบนี้ nature แบบนี้
ว่าเราเป็นแบบนี้กันเป็น nature แบบนี้กันพอมาเจอกันก็คือมันเป็นเป็นตัวละครจริงๆรู้สึกว่าถ้าเผลอไปสนิทมากอะไรเงี้ยก็จะรู้จักตัวตนเขามากอะไรเงี้ยซึ่ง character ของสติกับพี่ซันนะมันต่างเหมือนบางทีเราเหลือบไปเห็นเราก็เห็นเห็นซันนี่อ่ะไม่ได้เห็นสติอ่ะยังไม่ได้อยากรู้จักเขาตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอะตอนนี้พอมาโปรโมทโปรโมทมามาเดินสายโปรโมทด้วยกันเลยก็อ่ะก็เออก็ส้นุกได้เป็นตัวของตัวเองกันได้อะไรเงี้ย
สนุกได อ่ะแล้วน้องเบกกี้อ่ะเป็นไงบ้าง
อืม ค่ะน้องก็น่ารักค่ะน้องก็ดูเป็นลูกพวกเราดีอ่ะ
ซีนที่ย่าชื่นชอบที่สุดแล้วก็ซีนที่ย่าไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากเล่นเลยซีนนี้
ชอบที่สุดหรอ จำไม่ได้อ่ะ ไม่ชอบอ่ะ
อืมซีนที่ไม่ชอบแล้วกันอ่ะ
อ่าแต่ถ้าคือถ้าบอกมันจะเป็นการ spoil
อืม
มันมีความขัดใจขัดแย้งกับตัวตนของเราเราอาจจะเอาตัวเราลงไปเกี่ยวแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันยากที่จะทำอันนี้เพราะว่ามันแบบ ใจมันไม่อยากมันมันไม่อยากทำอะไรเงี้ย
อื ม เราต้องไปดูกันค่ะว่าซีนนี้ที่คุณชมพู่พูดถึงนี่คืออะไร นะฮะแล้ววันนี้แล้ววันนี้รู้ไหมคะว่าต้องทำอะไรบ้าง
เออ มีแบบพอดแคสต์ของ The Matter
ทอกกระเท
เขาก็เธอ
ย และสัมภาษณ์เดลินิวก็ไทยรัฐ
ใช่
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราตามแม่ไปหนึ่งวันเลยค่ะกับ Long Live Love นะคะอ่ะฝากชวนชวนคนดูหน่อยชวนคนดูหน่อย
ก็อยากให้ไปดู คือทุกคนที่ไปดูจะต้องต้องได้อะไรออกมา อย่างน้อยก็คือแบบอยากกลับไปทำความรักของตัวเองให้ดีขึ้นอืม
อื ม
ใช่
ไปเดี๋ยวจะไม่ทันซะแล้วค่ะคุณแม่
ไปไปไป
กินได้ตลอด
มีของอร่อยมาให้ตลอด
ชื่นใจไหมครับป้า
ชื่นใจที่สุดชื่นใจกว่านี้อีก
<laughs> เก
แม่ ป้าไม่ทำงานแล้วนะป้าเลี้ยงเกลแล้วนะ
ป้าเจี๊ยบกำลังมาเกลแป๊บหนึ่งลูก เสียงอะไรเกล เสียงอะไรเกล
สัมภาษณ์เสร็จแล้วจ้า
โอเค
job แรกของวันนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปที่ท็อกกระเทยที่มูลสปา
สุนัขกระเทยคงเยอะมาก
กระเทยเยอะมากครึ่งประเทศ
ไป สวัสดีค่ะทีมงานนะคุณแม่สวัสดีค่ะ เซ็กซี่มากเซ็กซี่มาก อ่ะอยากพี่ซันแนะนำนิดนึงค่ะว่าในเรื่องนี้เล่นเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
เรื่อง Long Live Love เล่นเป็นสติครับผม
ตอนแรกที่ติดต่อมาค่ะรู้รู้ไหมคะว่าจะเป็นชมพู่เล่น
ครับ รู้ครับเขาบอกแต่แรกเลยครับ
อ๋อเหรอแล้วพี่ซันเกรงไหมคะ
เขาบอกจะพูดหวานๆเราเล่นเราเล่น
อ๋อโอเค ได้เลยได้เลย
เขาจะไม่เกรงครับดีใจครับ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แต่ว่ารอนานตอนนั้นรอนาน
อ๋อใช่ปีหนึ่ง
รอเพราะมีน้องเกลอยู่ในท้องตอนนั้น
ใช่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 
รอจนผมแก่ผมงอกหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เมื่อเช้าชมบอกว่าตอนที่รู้จักกันใหม่ๆตอนที่เจอกันในห้องเวิร์กช็อปชมบอกว่า
ครับ
ไม่ต้องคุยกับเราก็ได้นะถ้าแบบไม่ไม่มีอะไรคุยไม่คุยก็ได้เราโอเคอย่างเงี้ยเล่า moment นั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้โตแล้วคือเขาจะบอกว่าไม่ต้องคุยกับเราก็ได้นะปล่อยไม่เป็นไรเราเป็น introvert อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ มีคนตั้งเยอะแยะมีเด็กมีนู่นมีนี่ต้องคุยกับเขาเราโตแล้ว
อ๋อ <chuckles> พี่ซันเป็นคนสั่งชมเหรอ
เออ
ได้ introvert ไม่ introvert ยังไงโตแล้วก็ต้องคุยกับคนอื่น
เออตอนเห็นบทในเรื่องรู้สึกยังไงกับบทของตัวสติบ้างคะ ชมก็จำไม่ได้
เราเห็นเขาเขียนด้วยความตั้งใจอะครับดีจังก็เลยโทรไป ทันทีเลยโทรกลับไปตอบทันทีว่าจะเล่นแต่ว่าต้องลีลานิดนึงก็ดีนะแต่ว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเรา
องค์เทพองค์เทพเราต้องลงนิดนึง
ใช่ไม่งั้นจะกินใจง่ายไง
อ๋อ
คิดว่ายอมเขาง่ายๆไม่ได้
พูดถึงซีนที่ชอบแล้วก็ซีนที่ไม่ชอบแบบไม่อยากเล่นซีนนี้เลยจริงๆอะไรเงี้ยอย่างชมเขาก็จะมีซีนหนึ่งที่แบบมันขัดกับความรู้สึกเขาแล้วเขาไม่อยากเล่นแต่เขาต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่ผมชอบสำหรับเขามากคือเขาอินมากในทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
พอเขาเป็นตัวละครแล้วเขารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
เอาแล้วตัวพี่ซันล่ะคะ
ผมก็เล่นเรื่อยฮะเล่นเหมือนเดิมทุกเรื่อง
<chuckles> ชอบซีนไหนชอบซีนไหนบ้างชอบซีนไหนบ้าง
จะชอบวิธีการถ่ายทำคือเวลามันถ่าย long take ครับจะชอบหมดเลย
อ่ะแล้วซีนที่ไม่ชอบล่ะซีนที่ไม่ชอบแบบเฮ้ยอันนี้มันขัดกับความรู้สึกตัวเองจริง
ไม่มีหนังดีทั้ง ไม่ไม่ไม่ดีทั้งเรื่องโอ้ยมันดีอะไรขนาดนี้
ๆโอเคอ่ะงั้นฝากหนังเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากเรื่องเพื่อนสนิทด้วยนะครับผม
ได้เลย
Long Live Love ครับผม Long Live Love ภาพยนตร์นะครับต้องดูในโรงภาพยนตร์จะให้ความรู้สึกแบบอีกแบบนึงจะมีพลังมันจะมีพลังของมัน
<chuckles> อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้เราพบกับอีกหนึ่งนักแสดงนะคะคือยายนั่นเองยายรับบทเป็นอะไรคะเรื่องนี้
สวยจังเลยค่ะ รับบทเป็นลุงพีชค่ะ ซึ่งเป็นพี่ชายของคุณซันนี่อ่ะ กำลังทำหน้าสงสัย
นั่นนี่ฉันสงสัยนะคะ
แต่ว่าก็คือได้พ่อนั่นก็ได้แม่
กับคนอื่นเขา
ชื่อคือสันติ
อ๋อ
คิดว่าก่อนเป็นกระเทยก็น่าจะชื่อไอสันอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าสู่วงการกระเทยพอแบบก็เลยเปลี่ยนเป็นพีชซึ่งก็คือแปลมาจากชื่อจริงประกอบอาชีพเป็น เป็นเป็นหัวหน้าเทรนเนอร์
แล้วจริงๆยายเคยร่วมงานกับพี่ซันกับชมมาก่อนปะ
คุณชมเนี่ยเล่นมาสองเรื่องแล้วก็คือทราย เล่นทราย
อ๋อเออใช่
แล้วก็ ตุ๊ซี่แต่ว่าคุณซันเนี่ยเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนฝูงในกลุ่มแต่ไม่เคยทำงานด้วยกัน
อ๋อในเรื่องแรก
ใช่ค่ะ
เมาชมพู่กับกับพี่ซันให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงในกองเขาเป็นไงบ้าง
ก็คุณชมเนี่ยก็คือว่าพอวันไหนมากองเนี่ยก็จะบอกกับตัวว่าไม่ต้องแวะตรงไปกองเลยมีขนมให้กิน
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
จริงๆฉันงงวันนั้นมากเลยที่มีขนมกุ้ยช่ายสามเจ้าความธรรมชาติของกุ้ยช่ายอ่ะพอมากินปุ๊บมันจะต้องติดฟัน
เออ
โอ้โหเขียวไว้ทั้งกองเลย ส่วนคุณซันนี่เนี่ยก็คือว่ารับบทเรื่องเนี่ยก็ได้ทำให้แกรู้ว่าแกเป็นคนแบบ
บ่นขิงบ่นข่าบ่นอะไรแบบบ่นอุบบ่นอิบไปเรื่อยอะไรเงี้ย
วัน first read อะที่มีเด็กแบบเหมือนมีน้องๆอะลุงเขาก็พยายามพูดคุยพยายามไปเล่นมุกกับเด็กน้องก็กินข้าวอยู่แล้วก็หันมองแบบ costume เนี่ยก็จะเล่นกับเขาเงี้ยนางก็จะเล่นด้วยกันแบบโอ้ ชื่ออะไรเนี่ยโอ้ตะเข็บเนี่ย costume ไม่ get เดินออกมาพูด
หนูไม่ทำงานกับพี่ซันแล้วอะไรไม่พอทำอะไรไม่พอใจทุกอย่าง
เชิญมุกต้องเดินมาบอกมึงมึงอันนั้นแปลว่าเขารักอันนั้นแปลว่าเขารัก
ย้อนกลับไปตรงตัว teaser มันมีซีนที่ยายกับน้องอ่ะกอดกันแล้วยายร้องไห้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะก็ไม่ได้ตั้งใจจะร้องไห้แต่ว่ามันก็พาไปสังเกตได้ว่ากล้องมันซูมหน้าเราอยู่ ก็เลยรู้สึก
เราต้องเต็มที่
เด็กก็แบบ แล้วก็เลยโฮกไปด้วย
บอกถึงซีนที่ชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้มาหนึ่งซีน
แต่เป็นเป็นซีนคลี่คลายตรงกองไฟกับคุณคุณซันเขา นะคะ ที่ฉันเหมือนมีอะไร มีมีมวลอะไรหนักๆเลย ในในบทอะเดิมเขียนบอกมันให้เราพูดขึ้นไปลอยๆพูดลอยๆให้เขาไปคิดได้เองไม่ได้เล่นเหมือนที่พ่วงกับ บรีฟอะไรเงี้ยมองลุงเขาเลยเออเออมันเหมือนเป็นน้องชายเราจริงๆแล้วมันก็เลยออกมาเออซึ่งอันนั้นพ่วงกับก็ชอบซึ่งเราเองเราก็ชอบ
อ่ะสุดท้ายฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะชวนคนไปดูนิดนึง
หลายๆเรื่องที่ขำคือขำร้องไห้คือร้องไห้แต่เรื่องนี้มันจะมีความในระหว่างที่คุณร้องไห้อยู่คุณก็หัวเราะด้วยในระหว่างที่คุณขำอยู่บางทีคุณอาจจะน้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยคุณคุณผู้ชมออกจากโรงอย่างน้อยมันต้องเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามตัวเอง
ขอบคุณค่ะยายขอบคุณค่ะขอบคุณยายค่ะอ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับแก๊งพี่อาในตำนานนะคะก็คือป้ากบป้าบีแล้วก็ป้าแอนนะคะอ่ะ ขายหนังเลยค่ะพี่อาสาวขายเลยค่ะอะไรว่ามา
ต้องดูนะคะ Long Live Love ดูแล้วคุณอาจจะกลับไปทบทวนความรักของเราเองค่ะว่าเป็นแบบไหนถ้าเรารักคนที่เรารักได้แล้วเราจะสามารถเกลียดคนที่เรารักได้ไหม
ป้าแรงมาก
เอ่อคนที่จะได้ไปดูหนังเรื่องนี้จะได้เห็นแม่กับเห็นพี่ซันเนี่ยแบบที่ไม่เคยเห็นเลย ก็ได้กลับมาทบทวนตัวเองในหลาย ๆ เรื่องอะเนาะแล้วก็ไม่เบื่อเลยทั้งเรื่อง
อืม อุ๊ยขอบคุณค่ะดีมากอ่ะยายแอนค่ะ
ก็มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ดู ถ้ามันมันไม่แปลกมันไม่เหมือนไม่จริงๆแม่ชมกับพี่ซันเขาไม่รับเล่นอยู่แล้ว
เออ
มันคือการันตีได้แล้วน้องเบกกี้ก็สดใหม่ แค่นี้ก็คุ้มแล้ว ดูรายการสับปากหวานเจี๊ยบจบแล้วรีบออกไปจองตั๋วแล้วไปดูหนัง
ขอบคุณค่ะพี่อาสาวขอบคุณค่ะ
ก็รู้ว่ามันแบบมันหลอกเราตีหัวเราด้วยความดูแบบคึกคักสนุกสนานดูด้วยลุคของแม่ที่แบบแตกออกไปพี่ซันที่มันดูแบบว่าเป็นแบบพ่อคนอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่าโดยรวมอ่ะหนังมันต้องขมแน่นอนเลยอ่ะถ้าใครอยากจะดำดิ่งไปสู่ห้วงอารมณ์นี่คิดว่าเดี๋ยวต้องไปเจอประสบการณ์นี้พร้อมกัน ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ไปชมพร้อมเพรียงโดยทั่วกันนะคะ
ชื่อว่า
ไปดำดิ่งกันจาก Long Live Love
น่ารักที่สุดเลยค่ะปิงปอง
พูดถูกด้วยเหรอโอ้ยพูดถูกด้วยมหัศจรรย์เหมือนจำแม่นสมองแจ๋ว
อ่ะแม่เสร็จทอกระเทยแล้วต่อไปแม่ทำอะไรอีกคะวันนี้รู้ตัวหรือเปล่า
สัมภาษณ์กับน้องเกดเดลินิว
มีการเอ่ยชื่อด้วยน้องเกดต้องดีใจแล้วก็ต่อด้วยคุณอุ้ยไทยรัฐ อีกสองเรื่องสุดท้ายค่ะแม่เจ็บคอยังคะเนี่ย
นิดหน่อย
เรามีตัวช่วยป่ะในการเจ็บคอไม่มี มีเลย
มีแต่ว่าไม่ได้ซื้อลูกค้าไม่ได้ซื้อก็เก็บเข้ากระเป๋าเหมือนเดิมไม่
อืม อ๋อโอเคค่ะแม่อุ้ยแม่เสื้อสวยจังเลยเสื้ออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นเมอร์ของภาพยนตร์เรื่อง
โอ
Long Live Love นะคะ
้ยอ้าวพอจะเห็นว่าจะเด็กมีปิดโอเคค่ะไปสัมภาษณ์กันค่ะ อ่ะยะฝากหนังค่ะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Long Live Love นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์หนังดีไปดูเหอะใช่ใช่ไหมล่ะ
เกลว่าควรไปดูหนังไหมคะ
ตามนั้นนะอย่าลืมไปดูเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะโอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะเกลบ๊ายบาย
เกลบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย หวานได้ไหมคะ ง่วงง่วงค่ะเอาเอาเปิดพูดเอา